กลับมากันต่อนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเราเราจะแวะมาที่ข่าวบันเทิงสักนิดนึงก่อนนะคะคนก็พูดกันเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของพ่อม่ายป้ายแดงเนาะ พ่อม่ายป้ายแดงเอพศินนะคะเคยเจอพี่เอเมื่อหลายปีก่อนนานแล้วเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะคะเคลียร์ชัดสถานะที่แท้จริงกับเจนี่เทียนโพสุวรรณนะคะกลายเป็นประเด็นฮือฮาขึ้นมาอีกทีนะคะหลังจากที่มีข่าวคำใบ้เพิ่มเติมนะคะว่าเจ้าพ่อนาอนาคา อกหักหลังไปซุ่มคบกับนางเอกซุปตาสายมูเลิกสามีแม้ว่าจะตามง้อก็ไม่สำเร็จนะคะก่อนจะหันไปคบกับพระเอกก้ามปูที่งานนี้หลายคนก็คงจะโยงไปที่นางเอกสาวอันนี้ก็มาจากเพจอะไรอะรัน หลายเพจเขาเล่นแล้วใช่ไหมก็คือน้องเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะกับพี่เอของเราไม่ใช่เอสุภชัยนะคะเอพศินนะคะแล้วก็อั้มอธิชาติที่กำลังถูกจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญและหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยกันอยู่นะคะล่าสุดพี่เอนะคะได้ออกมาชี้แจงในมุมมองของตนเองเดี๋ยวเราไปฟังคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
หาเจนี่เพราะผมไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์เพราะว่า ผมคิดว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ในอนาคตอันยาวออกไปจะ1 ปีหรือ2 ปีเข้าใจสื่อที่เอาลงเพราะว่ามันเป็นข่าวลือแล้วก็ถ้าไม่เอามาลงแบบนี้มันก็ไม่ได้เคลียร์แล้วมันก็ลือกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ ความรู้สึกเกินเลยมันต้องสองคนป่ะ ผู้ชายอ่ะผมบอกเลยสันดานผู้ชายมันพร้อมจะเกินเลยถ้าเขามีการตอบรับ แต่นี่มันไม่มีเขาก็เห็นเราเป็นพี่ชายเราก็ให้เกียรติกันเขาเป็นคนระวังตัวมากนะฮะแม้แต่ ไลน์เขาก็ไม่ใช้รูป แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อมีอะไรเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะเจออะไรที่แบบ พยายามจะเคลมอ่ะ ผมยึดเขาเป็นต้นแบบในการประสบความสำเร็จเหมือนกันผมเชื่อว่าไม่เปิดหรอก ผมมีข้อสงสัยนิดนึงถ้าการที่ ข่าวมาแบบนี้มันเป็นเรื่องของการโปรโมทบางอย่างแล้วใช้ผมเป็นเครื่องมือนะ ผมขอเชิญไปโหนกระแส
นะคะก็ ไม่ได้ฟังเยอะนะคะเพราะว่าตอนหลังไม่ได้ตามข่าวบันเทิงนะคะตอนหลังตามแต่ข่าวนางงามสนุกกว่าเยอะนะคะ มาริโอเมาเลอร์นะคะเขาบอกว่าใส่เสื้อใช่ไหม ใส่เสื้อปุ๋ยเหรอ หวานแห่จับปลาหล่อทะลุอะไรอะโคลนจริงๆนะคะล่าสุดเรียกเสียงฮือฮากันอีกแล้วนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้มาริโอเมาเลอร์นะคะที่เจ้าตัวเองก็เซอร์ไพรส์แฟนๆนะคะด้วยการไปร่วมสนุกกับนะคะเซียนหรั่งเหรอและก็ของเพื่อนยูทูบเบอร์ในไทยบ้านนะคะในคลิปดังกล่าวมาริโอเนี่ยก็สลัดลุคนะคะสลัดลุคนะคะแปลงโฉมใหม่ให้เข้ากับสไตล์ไทยบ้านนะคะคว้าเสื้อผ้าที่ขึ้นชื่อว่าราคาเขาบอกว่าไม่ใส่เสื้อผ้าราคาแพงนะ ใช่ไหมใส่แบบว่าเป็นหนุ่มแบบว่าไทยบ้านอ่ะเพราะไทยบ้านเขาจะแต่งแบบราคาธรรมดาปกติทั่วไปไม่ต้องแพงมากเขาทำไร่ไถนานะคะแล้วก็ แล้วก็อะไรเนี่ยเขาบอกว่าต้องเสียเงินเหรอซื้อปุ๋ยจำนวนมากนะคะอย่างเสื้อปุ๋ยสีแดงมาใส่นะคะแถมในคลิปเนี่ยนะคะเซียนหรั่งและก็บรรดาเพื่อนๆเนี่ยยังพามาริโอเมาเลอร์เนี่ยนะคะทดลองใช้ชีวิตแบบไทยบ้านให้ดูด้วยเช่นเดียวกันอะไรละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
เหยียบเอาตีนเหยียบตรงตีนผมเอาตีนกดมาตรงตีนผม
ลองพี่ลองเลยอู้พี่
ไม่อีกทางนึงอีกทางนึงข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้าย
ไหนอะ
ข้างซ้ายพี่
หามึง
ไม่ใช่
หามึง
สวาย
เหรอ
สวาย นี่อยู่ตรงตีนผมเลยพี่
ตีนมึงแหละพี่โน่
นี่เห็นไหม ใช่พี่ใช่ยัง
ใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมมันมีขนสวายแล้วมีขนวะ
มาหรือเปล่า เดี๋ยวนะไปเลย
นะคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้ทำเอาแฟนๆนะคะแห่คอมเมนต์กันแล้วก็ชื่นชมกันสนั่นเลยทั้งความหล่อแล้วก็ความหล่อที่ทะลุเสื้อปุ๋ยออกมานะคะแล้วก็ชื่นชมความคิดนะคะที่ติดดินนะคะไม่ถือตัวมาริโอปกติเขาไม่ถือตัวแล้วนะ เขาเป็นคนไม่ถือตัวตั้งแต่สมัยเขายังอยู่กับโกโก้อะที่โกโก้คอยดูแลคิวเขาอยู่อะ เรียกเขามาสัมภาษณ์เขาก็เดินมาให้สัมภาษณ์ปกตินะรัน สมัยก่อนนะบอกโอ้ขอสัมภาษณ์หน่อยลูกเขาบอกได้ครับได้ครับ เพื่อนไปที่กองเขาก็บอกน่ารักนะตัวจริงอ่ะไม่เยอะเป็นมนุษย์ไม่ได้ทำตัวเป็นเทวดา เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะไม่ทำตัวเวอร์ไม่ทำตัวที่แบบว่าโอ้โหกูจะต้องติดต่อผ่านคนนั้นกูจะต้องดิวผ่านคนนี้นู่นนี่นั่นแล้วกูเหนื่อย เรียกเขามาเขาสัมภาษณ์เลยแล้วก็ตอบได้หมดทุกเรื่องนะคะเขาบอกว่าอยากจับปลาช่อนจังเลยค่ะอีนี่ลามกนะคะนี่ไงพระเอกของผมนะคะติดดินก็ได้น่ารักก็ได้ครับนะคะไม่แปลกใจเลยที่คนรักมาริโอเยอะขนาดนี้เพราะเป็นคนง่ายๆไม่ถือตัวอันนี้เรื่องจริงนะคะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ